เรื่องนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง มีแม่คนนึงเนี่ยเขากังวลว่าลูกชายเลยจะเป็นตุ๊ดหรอกนะแต่ว่าก็ไม่ได้จะไปตัดสินลูกแบบ ลูกเป็นหรือเปล่าก็แล้วก็ไม่กล้าถามลูกตรงๆด้วย ก็เลยคิดวิธีหนึ่งออกหนึ่งว่าอ่ะ แม่กำตังมาเลยนะ 3,000 เนี่ยให้ลูกนะเอาไปเที่ยวไปเที่ยวซ่องไปตีกะหรี่ตามสะดวกลูกเลย ไปเลยลูกแล้วเดี๋ยวลูกจะพบกับสิ่งอัศจรรย์ใจ คนมันไม่เคยไงแต่แม่ก็คะยั้นคะยอไปเลยมึงไปเดี๋ยวมึงเสร็จแล้วนะก็ค่อยมาบอกแม่ลูกชายก็ต้องไปอะไปแบบเก้ๆกังๆนั่นแหละก็หายไปเลย2 ชั่วโมงก็ละ3 ชั่วโมงก็แล้วกลับบ้านมาปุ๊บลูกชายก็หน้าตาตื่นเดินเข้ามาเลยแบบโอ้โหแม่ก็ยิ้มแล้วมึงเจอแล้วล่ะก็ถามลูกเป็นไงลูกเจอไหมสิ่งอัศจรรย์ใจ แม่ก็บอกเอานะครั้งแรกก็แบบนี้แหละไปเจออะไรมาไอ้ลูกชายก็อ้ำอึ้งนิดนึงก็แล้วก็ค่อยบอกว่า เจอน้องสาวอ่ะแม่ แม่งลดให้ผมด้วยเหลือ2,500